อัปเดตอีกแล้วนะครับ ตำบลบ้านเป้าอำเภอพุทไธสงนะครับ บ้านครูหลิน ขึ้นโครงหลังคาอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณ 66 ตารางเมตรนะครับ เดินชมกันไป เรื่อยๆรอบๆนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่าหน้างานอยู่ติดถนนแล้วก็มีการ ทำถนนด้วยนะครับ น่าจะขยาย ช่องทางการจราจรนะครับ เฉลียงยาวๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เข้าไปก็จะเป็นโถงแล้วก็ห้องนอน2ห้อง ห้องพระ1ห้องนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ ช่างกำลัง เตรียมหน้างานนะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ ห้องนอนด้านหน้านะครับ อยู่ที่ประมาณ 3x3 นะครับ ห้องนอนด้านหน้าก่อผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินท่อ ร้อยสายไฟนะครับ ฝังอยู่ในผนังเรียบร้อยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าทุกท่านก็ ไม่ต้องกังวลใจนะครับ ได้มาตรฐานทุกหลังแน่นอนนะครับ ห้องโถงก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ห้องนอนถัดมานะครับ ห้อง Master Bedroom มีห้องน้ำในตัวนะครับ ผนังนะครับ ทับหลังนะครับ ทับหลัง อยู่ตรง กลางนะครับ ส่วนทับหลังบนไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าช่องนี้มันเล็กครับ ไม่ค่อยได้ปิดเปิดอะไรบ่อยขนาดนั้นนะครับ ก็ทับหลังด้านล่างก็เพียงพอนะครับ แต่ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีการติดตั้งตะแกรงด้วยนะครับ เวลาฉาบจะได้ไม่เกิดรอยร้าวนะครับ ทับหลังบนล่างนะครับ แล้วก็เสาเอ็นตามขอบตามช่องหน้าต่างประตูมีให้หมดนะครับ ฉาบก็ฉาบไปแล้วนะครับ ผนังบางส่วนนะครับ โดยเฉพาะด้านในก็จะฉาบไปได้เยอะกว่าด้านนอกนะครับ ห้องพระตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นครัวนะครับ ครัวแล้วก็ห้องน้ำรวมนะครับ เดินเข้าไปไม่ได้นะครับ หน้างาน เลอะเทอะนิดหนึ่งนะครับ อัปเดตบ้านคุณครูหลินก็ประมาณนี้นะครับ หน้างานอยู่ที่ตำบลบ้านเป้าอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พอดีแวะเวียนขับผ่านมาแล้วก็ตั้งใจที่จะมา อัปเดตให้ FC ดูด้วยนะครับ ส่วนฝั่งทางนู้นจะเป็นบ้านของคุณสุพีนะครับ เดินไปดูกันนะครับ สองหลังติดกันเลยนะครับ ข้ามไปยัง ที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ ดูเลนส์ซูมนะครับ บ้านหลังนี้ก็56ตารางเมตรนะครับ ไม่รวมโรงรถนะครับ2นอน1น้ำ1โถง1ครัวนะครับ56ตารางเมตร เป็นบ้านโมเดิร์นมินิมอลมินิมอลนะครับ ตามแบบแปลนเดิมนะครับ จะเป็น ช่องแสงหน้าต่างวงกลมนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นแบบสไตล์โมจิโมจิครับ แต่ คุณสุพีปรับเป็นอลูมิเนียมสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เดินมาถึงหน้างานตรงนี้แล้วนะครับ ครับนี่ครับ บ้านก็ยกสูงเลยนะครับ หน้างานบ้านคุณสุพีนะครับ ผนังก็ก่อไปด้วย หลังคาก็ขึ้นไปด้วยนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นโรงรถนะครับ มุมด้านขวานะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ อัปเดตให้ดูอาจจะไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าช่างอยู่เยอะนะครับ เดี๋ยวจะรบกวนการทำงานของช่างนะครับ เข้าไปอีกนิดหนึ่งก็ดีนะครับ นี่ครับ เฉลียงด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็มีขยัก มีหลังคาผนังเปิดโล่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นเสาโรงรถนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ